ครับพี่น้องนะครับ ทุกท่านนะ ตอนนี้นะ โอ้โห ดูนะฮะ ที่บ้านกะเหรี่ยงรวมมิตรนะ ทุกคนเอาของมาบริจาคนะ ตอนนี้ผมเอาผ้าห่มเอาอะไรมาหลายๆ อย่างนะ โอ้โห ติดตันเลย ตอนนี้ไปไหนไม่ได้เลยนะ รถซอยแคบๆ แต่ว่า โอ้โห คนมากันเยอะ ทั้งมาชมเฉยๆ ทั้งมาบริจาค ขนาดพระสงฆ์องค์เจ้า ดูดิ พระสงฆ์องค์เจ้าติดนี่ตั้งนาน ผมก็ติด ผมก็ติดมอเตอร์ไซค์ละ ดูเนี่ย ติดยาวเหยียดนะ ไม่ขยับเลย ไม่ขยับเลย
อาจารย์เอาหน้าชัดๆ หน่อย
นะ เนี่ยไม่ขยับเลย ดูเนี่ย ทั้งคนมาช่วย และคนมาท่องเที่ยวดูนะครับ เมื่อวานยังสบายอยู่ ผมมายังสบาย วันนี้นะ โอ้โห วันนี้ติดแบบโลกแตกนะ อย่าเข้ามานะ พี่น้อง ไปเอามาแจกวันหลัง วันนี้อย่าเข้ามา ออกไม่ได้ ออกไม่ได้นะครับ ออกไม่ได้ ดูเนี่ย โอ้โห โอ้โห นี่รับของบริจาคกันเยอะเลยนะ มีแต่คนมาบริจาคมากมายนะ คนมาท่องเที่ยวด้วย ติดยาวเหยียดนะ ตอนนี้ติดเยอะเลยนะครับ โอ้โห โอ้ โอ้ ติดจริงๆ ติดมากเลยครับ ติดมากเลย โอ้ พี่น้องติดมาก โอ้ อย่าเข้ามาเลยฮะ วันนี้อย่าเข้ามานะ โอ้ โอ้โห สุดๆ